อันนี้เป็นเรื่องร้องเรียน
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยแม่นะฮะมีลูกสาวอายุ สิบเอ็ด ขวบ แล้วน้องเป็นเด็กพิเศษนะฮะถูกกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี
อืม
จำนวนประมาณ ห้า คนเนี่ยพากันไปรุมทำร้าย ซึ่งแม่ได้นำหลักฐานกล้องวงจรปิดซอยที่เกิดเหตุนะฮะเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกหลานของชาวเมียนมาที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น ได้มีการเรียกลูกสาวของเธอเนี่ยนะฮะออกจากบ้านไปรุมตบนะอยู่ที่แถวซอยพัฒนาการซอย ยี่สิบ จนกระทั่งให้ทำให้เด็ก สิบเอ็ด เนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ นี่นะครับ วัยรุ่นกลุ่มนี้นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเหมือนเป็นวัยรุ่นคุมซอยอ่ะไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งนะฮะ ครอบครัวของเด็กผู้เสียหายก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง ไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้านนะครับ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางครอบครัวของเด็กอายุ สิบเอ็ด เนี่ยไปหาผู้ปกครองของวัยรุ่นที่ก่อเหตุนะฮะ ทีนี้ ทางวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยผู้ปกครองของวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยนะอ้างบอกว่าเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกตักเตือนลูกตัวเองได้ไม่เห็นจะต้องทำเป็นเรื่องใหญ่เลย
เขียน
ไม่เห็นจะต้องไปแจ้งความเลยอะไรประมาณนี้
อะไรเพราะผมอยู่ในบ้าน
นี่นะฮะ
ผมบอก
อ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผู้ปกครองสองฝ่ายเขาคุยกันนะฮะ
ผู้ใหญ่ เขาก็ยกมือขอโทษผมที่เสียงดัง โทษ ตอนแรกผมก็ยังเถียงอยู่เพราะเขาโวยวายผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเพราะผมอยู่ในบ้านผมออกมาพอผู้ใหญ่เขามาพูดเนี่ยผมก็ขอยกมือขอโทษเขา เขาก็ยกมือขอโทษผมที่เสียงดัง อ่าผมจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้าลูกผมทำอีกเนี่ยมาบอกผมเลยผมจะจับแบบหนักเลยเพราะว่าผมเอ็นดูน้องเขาอยู่น้องเขาไม่เคยปกติ ใครก็รู้จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวไปลงบันทึกประจำวันอะไรตำรวจโทรมาหาผมเมื่อวาน
หนูต้องเอาสิเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ไม่ผมเข้าใจคุณอย่าเพิ่งพูด
ใช่
เอาคนที่คุยรู้เรื่องผมพูดให้ฟังว่าเพราะอย่างมากเขาก็ไปตักเตือนที่ผมพูดเนี่ย จะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่หมดเลยมึงปัดลูกมึงไง
มีเรามีกล้อง
ปัดเอง
มึงมึงปัดไม่ได้เพราะว่าเริ่ม
วงจรปิดไอ้ใบตองทำร้าย
ไม่ใช่
ต้นน่ะจากไอ้ตีอง
ก็ม
เอาดิ
ปัญหานี่คือมาจากไอ้ตอง
ใช่แต่เราไม่ได้ตัดใครทั้งนั้นแหละ
อ่า
มึงไม่ต้องพูด
มึงเชื่อแต่ตัวของมึงเองกูไม่ได้พูด
กูไม่ได้เชื่อตัวกูกูดูตามกล้องกูดูพอพี่เขาพูดปุ๊บกูก็เข้าใจแล้วว่าอาจจะเด็กมันตีกันอยู่แล้วว่าเด็กโดนลุมตีเนี่ยทำไมไม่ห้าม
กูไม่ใช่คน นะ
แล้วมาได้อะไรตอนหลัง ที่ผมที่ผมพูดอะอย่าไปฟังเยอะ เพราะทุกคนในซอยเนี่ยไม่มีใครชอบผมเพราะว่าผมเรื่องมันอะผมออกตัวหลายเรื่อง
อืมทีนี้ทางครอบครัวเด็กเนี่ยก็เกรงจะไม่ปลอดภัยนะฮะล่าสุดนี่ไปร้องกับทางคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้มีการไปหารือกับตำรวจสน.คลองตันนะฮะเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ คุณสุนิสาอายุสามสิบหกแม่ของเด็กที่เสียหายเนี่ยบอกว่าลูกสาวเป็นเด็กพิเศษถูกวัยรุ่นทำร้ายที่ท้ายซอยของหมู่บ้านนะ
คือใจหายเหมือนกันว่าทำไม ใช่ค่ะ
เหตุเกิดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกสาวของเธอออกไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้านตามปกติเพราะเป็นช่วงปิดเทอมวันนั้นเป็นวันแรกที่ลูกถูกทำร้ายซึ่งเธอไม่รู้ลูกไม่ได้บอกจากนั้นอีกไม่กี่วันฮะต้นเดือนพฤศจิกายน
คุณไม่มีหลักฐานพูด ได้นะ แล้ว ที่แม่เขาเนี่ยกลับบ้านคืนวันที่
เธอเห็นว่าลูกสาวถูกเพื่อนหิ้วปีกมาส่งที่บ้าน
ก็มี คนรู้เห็น
ก็เลยถามว่าเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ
แจ้ง ลูก
ลูกก็ยังกล้าๆกลัวๆนะ
มันทำร้ายลูก ของของแม่จริงๆนะ
นะ เพราะว่ามีเพื่อนเนี่ยมากระซิบข้างหูบอกมึงอย่าบอกแม่มึงนะ
ใช่ แล้วทีนี้ก็เลยก็เลยเขา รอคำขอโทษ
เออถ้า
อืม
เขาประมาณตี
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนหนักกว่านี้อีกอะไรประมาณนี้
ครับ
หน้าบ้านคุยคุยกับ
เนี่ยนะฮะ ตอนนั้นก็ตกใจมากเลยนะ
ข้างบ้าน ประมาณตีสอง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เขา ไม่เคยคิดที่จะเข้ามา
เออเอาเดี๋ยวลองฟังแม่ของเด็กหน่อยครับ
อะไรทั้งสิ้นเลยแค่เอาลูกมาขอโทษแล้วก็คือน้องโดนทำร้ายมาสี่ครั้งแล้วค่ะที่หนักๆค่ะ อ่าน้องอายุสิบเอ็ดขวบค่ะน้องเป็นเด็กอ่าพิเศษค่อนข้างช้ากว่าปกติน้องมีอาการหวาดกลัวเข้ามาค่ะตั้งแต่อ่ารอบที่สองค่ะแล้วน้องแจ้งว่า หนูถูกเพื่อนตีมานะแต่ว่าเราไม่ได้ติดใจเอาความเพราะว่าอ่าการเล่นของเด็กอะค่ะมันมีกระทบกระทั่งการแกล้งกันบ้างมันคือเรื่องธรรมดาค่ะแล้วพอพอมาพักหลังคือน้องอ่ารอบที่สามอะค่ะที่น้องโดนทำร้ายอะคือโดนตบบ้องหูมาเนื่องเนื่องด้วยน้องเป็นเป็นเด็กพิเศษอะค่ะเขาก็ยืนแบบ ให้เขาต่อยอย่างเดียวเลยน้องก็ได้แค่นี้จริงๆค่ะสงสารค่ะ แม่ไม่คิดว่าจะจะขนาดนี้ พอมาเห็นแล้วก็คือ พูดไม่ออกเลยค่ะคือมันรุนแรงเกินกว่าที่เด็กอายุสิบห้าสิบหกเขาทำกัน
พูดไปก็น้ำตาไหลไปเนี่ยชินนะ
คือใจหายเหมือนกันว่าทำไม
ครับ
เออแม่บอกว่าเนี่ยลูกมาเจอแบบนี้นะฮะ
เขาถึง อารมณ์ขนาดนั้น ใช่ค่ะ
อืม
โดนตบบ้องหูด้วยนะปวดหูไปสามวันเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ใช่ค่ะเขาเขาบอกว่า
อ่ะทางคุณต้นอ้อก็ประสานบ้านพักเด็กและครอบครัวกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตำรวจนะฮะ
ไม่มีหลักฐาน แบบนี้ไม่ได้นะต้องมีหลักฐานก่อน
เออเห็นบอกว่าเนี่ยนะวันนี้นักข่าวก็ไปที่
อพาร์ตเมนต์ที่จุดเกิดเหตุเป็นหอพักของเด็กคู่กรณี
ครับ อืม
อยู่ในซอยพัฒนาการ ยี่สิบ แยก สาม นะฮะ วันนี้ก็เจอกับนายแมนเป็นพ่อของเด็กคู่กรณีคนนี้เลยฮะ นายแมนเขาบอกกับนักข่าวนะฮะว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่ทราบข้อมูลมากนักหรอก ในตอนแรกเนี่ยยังคิดว่าเด็กเนี่ยเล่นกันตามปกติอยู่เลย
อืม
เพราะว่าลูกสาวของเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟัง อีกทั้งฝั่งพ่อเลี้ยงของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เคยทั้งทำร้ายทุบตีเด็กอยู่บ่อยๆ จนเด็กวัย สิบเอ็ด ปีเนี่ยออกจากบ้านมาด้วยนะฮะ เขาบอกมาแบบนี้ ส่วนเด็กผู้เสียหายนั้นก็เคยมานั่งเล่นบ้านเขาเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง ตัวเขาเองนะ ตัวแมนเองเนี่ยก็มีการแบ่งขนมนมเนยให้กินเป็นประจำ เขาเองก็เพิ่งทราบว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีพัฒนาการช้า และก็ยอมรับนะฮะว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสเห็นคลิปที่มีการถ่ายเอาไว้ ก็รู้สึกตกใจกับการกระทำของลูกสาวของตนเองเป็นอย่างมาก ยืนยันนะฮะว่าหลังจากนี้จะอบรมสั่งสอนลูกสาวให้ดียิ่งขึ้น และยอมรับกับการกระทำที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ทั้งนี้ตัวเองเนี่ยก็ขอโทษครอบครัวของเด็กที่เสียหายด้วยสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ครับ
ขายช่วยแม่ขายอยู่พอดี
อ๋อบังรู้ว่าเขาเล่นกันเหรอ
ก็เด็กเด็กเด็กใช่ครับเด็กที่มา
การที่กระชากผมลากพื้นเตะต่อยนี่คือเล่นกันเหรอ
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ลูกผมคนเดียวเขาเด็กๆเล่นกันหมดเลยครับประมาณนี้ผมไม่รู้เลยว่ามันแรงรุนแรงอะไรขนาดนี้
ไม่รู้ไม่รู้คลิปเลย
ผมยังไม่ไม่รู้จริงๆครับขอโทษแม่เขาก่อนเลยนะ ตอนที่แม่เขามาหานะผมก็ขอโทษเออลูกๆเด็กมันเล่นกันอะไรเงี้ยต่อต่อไปจะไม่ให้เหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกถ้ามีเกิดเหตุที่ผมจัดการเต็มที่เลยครับผมก็ยกมือไหว้แม่เขา
เนี่ยฮะคือคุณแมนนี่เป็นคนสัญชาติเมียนมา
อืม ครับ
ก็ตอนนี้เห็นบอกว่าทางตม.ก็เอาตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมเปรียบเทียบปรับแล้วก็ดูเรื่องของเอกสารต่างๆใบอนุญาตเข้าเมืองเนี่ยถูกกฎหมายหรือไม่
อ่า
นะครับ
เขาบอกไม่มีเอกสารไงก็เลยเอาตัวไปปรับก่อน
อืม
เนี่ยนะฮะ เอ่อทีนี้ อีกคนหนึ่งในบอยพ่อเลี้ยงของน้องอายุสิบเอ็ดผู้เสียหายบอกนะฮะว่าที่ในแมนเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยชอบตีลูกเลี้ยงเนี่ยยอมรับว่าเคยมีการตีลูกเลี้ยงจริงเนื่องจากลูกเลี้ยงเนี่ยเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดเนี่ยไม่เชื่อฟังประกอบกับดึกๆเนี่ยชอบหนีออกจากบ้านไปเล่นบ้านเพื่อนดุด่าแล้วก็ไม่เป็นผลนะฮะ ก็ตีบ้างแต่ไม่ได้ตีแรงหรอกตีเล็กน้อย อ่าเขาเรียกว่าตีสั่งสอนไม่ได้ตีเพื่อทำร้ายร่างกายนะครับนี่นะครับส่วนที่อีกฝ่ายบอกว่าเนี่ยผมไล่ลูกเลี้ยงออกจากบ้านก็ไม่จริงเช่นเดียวกันนะฮะเอออ่ะเดี๋ยวลองฟังในบอยหน่อยฮะ
ตีสั่งสอนเฉยๆครับ ไม่ใช่ว่าไปไล่น้องออกจากผมมาเจอน้องอะไรมาก
เขาบอกว่าพ่อชอบทะเลาะกับน้องจริงไหมครับ เขาบอกว่าตัวพม่าเขาอ้างอย่างนั้นว่าพ่ออะชอบทะเลาะกับ
ไม่ไม่อันที่เขาอ้างอ่ะมันไม่ใช่ครับวันที่มีวันหนึ่งที่ว่าน้องไม่เข้าบ้านผมกลับมาประมาณตีหนึ่ง
อืม อืม
อ่าผมมาเจอน้องมันเล่นอยู่ อ่าผมก็มีการดุน้องว่าทำไมไม่เข้าบ้าน
อืม
ครับ
ฟังอ่ะเขาบอกว่าพ่อชอบไล่น้องออกมา
ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยถามน้องได้
อืม ไม่เคยตีน้องเหรอครับ
ถามว่าตีไหมตี
ตีไหม เออรุนแรงไหมพ่อ
ตีสั่งสอน คือตีสั่งสอนเฉยๆครับ
ตีสั่งสอน เออ
หลังจากนี้คิดว่ายังไงต่อครับพ่อจะดูแลน้องยังไง
อ่าในส่วนนี้ต้องให้แม่เขาบริหารเรานะครับในข้อนี้
เออเดินเข้ามาหน่อยเข้ามา
อืม
ว่าจะจะ
พ่อไม่ค่อยอยู่หรือว่าอะไร
ใช่ครับผมไม่ค่อยอยู่ผมจะทำงานอยู่ตลอดผมมาเจอ
อ่ะนี่นะครับ
ครับ
วันนี้หลายหน่วยงานนะลงพื้นที่ไป
อืม
ก็เดี๋ยว คงจะได้จัดการกับปัญหาที่ว่านี้แต่ ทั้งสองฝ่ายก็ยังเป็นเยาวชนนะนะ
ครับ
ฝ่ายลูกของเมียนมาวัยรุ่นในซอยก็สิบสี่ สิบห้า
ครับ
ฝ่ายน้องที่โดนทำร้ายก็อายุสิบเอ็ด
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าทำอะไรที่มันรุนแรงเนี่ยอันนี้เนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
อืม
นะฮะ